รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
เมื่อเร็วๆนี้ ดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ร่วมพบปะตัวแทนกลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหนองแขมมีกลุ่มผู้สูงวัยและประชาชนในพื้นที่ให้ความสนใจจำนวนมากร่วมนำเสนอความจำเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมุ่งมั่นผลักดันเรื่องสุขภาพเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตฟรีล้านจุดเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงวัย
จะดูแลแล้วก็ผลักดันเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุแล้วก็เด็กพิการให้เกิดขึ้นให้ครอบคลุมพื้นที่หนองแขมครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพและครอบคลุมพื้นที่ประเทศไทยเราจะดูแลพ่อแม่พี่น้องติดเตียงหรือไม่ติดเตียงหรือเดินไม่ได้ได้อย่างละเอียดเพราะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีช่วยทำให้บัตรประชาชนเป็นสมาร์ทคาร์ดบัตรใบนี้จะบอกข้อความให้เราได้หมด
บริษัท Grand Tripper หรือ จี ที พี ตอกย้ำความก้าวหน้าย่างก้าวสู่ปีที่ แปด นำพาธุรกิจ จี ที พี เติบโตรุดหน้าจัดกิจกรรม จี ที พี Welcome Trip and Dinner Cruise มอบความสุขแก่ทีมงานที่ทุ่มเทกันมาตลอด เฉลิมฉลองต้อนรับนักธุรกิจใหม่และเพื่อนใหม่ของ จี ที พี ทั้งในประเทศไทย ครอบคลุมภาคใต้กับต่างประเทศ ในแขวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว และพื้นที่ทั้งหมดของประเทศกัมพูชา พร้อมเปิดตัว brand ambassador สองผลิตภัณฑ์ใหม่ หญิงทิติกาและตุ๊กวิยดากุมารกุลณนคร ได้กระแสตอบรับดีเยี่ยม
การจัดครั้งนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความสำเร็จนะครับของนักธุรกิจหลายๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยลาวกัมพูชาหรือเมียนมาเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำความมั่นใจนะครับตอกย้ำนะความยั่งยืนของบริษัท จี ที พี อย่างแท้จริงนะครับ
ปณิธานของเราสองคนรวมไปถึงผู้บริหารทุกท่านนะคะ ก็ยังยืนยันนะคะ อย่างภาพในวันนี้ก็เป็นการยืนยันนะคะ ถึงปณิธานและความชัดเจนของ จี ที พี นะคะที่สามารถที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขสุขภาพดีและมีรายได้ไปพร้อมๆกันค่ะ
จี ดี พี Yes! จี ดี พี Yes! จี ดี พี Yes!
จากความสำเร็จของการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการประมงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กรมประมงได้น้อมนำแนวพระราชดำริเข้าใจ เข้าถึงพัฒนา สู่การพัฒนาด้านการประมงที่ยั่งยืนและมั่นคง
ที่มาของโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากการเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่มีศักยภาพในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำการทำประมงแต่ว่าการเกิดความไม่สงบจะทำให้เราเสียศักยภาพไปเพราะงั้นเราจะฟื้นฟูเพื่อทำให้พื้นที่มีศักยภาพขึ้นมาดังเดิมการดำเนินโครงการโครงการนี้เราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะมีโครงการที่สำคัญก็คือ หนึ่ง โครงการการเลี้ยงปลาพวงชมพูในเชิงพาณิชย์เพื่อให้เป็นสินค้าในระดับพรีเมียมประการที่สองก็คือเรื่องการเลี้ยงปลาสลิดดอนนาสร้างสัตว์น้ำประจำถิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสินค้าตัวที่สามนะครับก็คือปลานิลสายน้ำไหลที่เบตงใช้ลักษณะการเลี้ยงโดยใช้น้ำธรรมชาติในการไหลผ่านโครงการที่สี่ก็คือเรื่องของการพัฒนาเรื่องของพื้นที่ที่เป็นเลี้ยงปูทะเลโดยเฉพาะปัตตานีก็มีพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงในการที่จะเพาะเลี้ยงปูทะเลโครงการที่ห้านะครับเป็นโครงการพัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็งของวิสาหกิจชุมชนในการนำวัตถุดิบในพื้นที่นำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นรวมทั้งฟื้นฟูทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่เมื่อประชาชนมีรายได้ลดความเดือดร้อนและนำมาซึ่งความสงบของประชาชนในพื้นที่
ปลาพลวงชมพูมีชื่อเรียกตามภาษาท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าอีแกกือเลาะเป็นปลาน้ำจืดหายากพบเฉพาะพื้นที่ป่าฮาลาบาลาในจังหวัดยะลาและนราธิวาสมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงเนื่องจากเป็นปลามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีรสชาติดีเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศจากการศึกษาการเลี้ยงปลาพลวงชมพูของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลาได้ทดลองเลี้ยงในบ่อเกษตรกรอำเภอเบตงจังหวัดยะลาตลอดจนได้นำลูกปลาพลวงชมพูบางส่วนปล่อยลงในแหล่งอาศัยเดิมเพื่อการอนุรักษ์และเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำธรรมชาติให้คงอยู่คู่ป่าฮาลาบาลาต่อไป
น้ำพระทัยหลั่งรินคืนถิ่นปลาพวงชมพู จากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้อนุรักษ์ปลาพันธุ์นี้ให้คงอยู่ และควรส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกร เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ทรงปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟู ลงสู่เขื่อนบางลาง จังหวัดยะลา ทรงมีรับสั่งให้กรมประมงทดลองเพาะพันธุ์เพื่อขยายผลให้ราษฎรได้ประกอบอาชีพต่อไป
กิจกรรมการเลี้ยงปลาพลวงชมพูดังพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระราชดำริให้กรมประมงทดลองเพาะพันธุ์เพื่อทดลองเลี้ยงโดยมีวัตถุประสงค์หากเพาะพันธุ์สำเร็จก็จะขยายผลให้ราษฎรได้ประกอบเป็นอาชีพต่อไปปัจจุบันกรมประมงศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลาได้ศึกษาพัฒนาเทคนิคการเพาะเลี้ยงอย่างต่อเนื่องจนสามารถผลิตลูกพันธุ์ปลาได้มากขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรบางส่วนปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติและใช้สำหรับงานวิจัยเกษตรกรมีการเลี้ยงอย่างจริงจังโดยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปถ่ายทอดองค์ความรู้วิธีการเลี้ยงรวมไปถึงการสนับสนุนส่งเสริมการต่อยอดไปสู่ด้านการตลาด
กรมประมงได้สอนวิธีการเลี้ยงเพื่อให้ปรับสภาพน้ำให้ดีทำให้เนื้อปลามีคุณภาพมากที่สุด
จากการได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบรมวงศานุวงศ์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลา โดยกรมประมง สามารถทำการวิจัยและเพาะขยายพันธุ์ได้ โดยสามารถเพาะเลี้ยงได้ทั้งในบ่อดินและบ่อซีเมนต์ ซึ่งคาดว่าในอนาคตปลาพวงชมพูจะเป็นปลาเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ปัจจุบันมีการขยายผลการเลี้ยงปลาพลวงชมพูให้กับเกษตรกรในพื้นที่มากกว่า หนึ่งร้อย ราย สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้ยังมีสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่น่าสนใจ สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
สวัสดีครับผมพัชช่อดานะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟช่อดาคอฟฟี่นะครับอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลองสามอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีนะครับและวันนี้ผมจะมาบอกสูตรนะครับสูตรแรกก็คือน้ำช่อมะพร้าวกาแฟสดนะครับและสูตรที่สองก็คือน้ำส้มกาแฟสดสองสูตรด้วยกันนะครับวันนี้อากาศร้อนสี่สิบองศานะครับมาดื่มเครื่องดื่มที่มันดื่มแล้วสดชื่นคลายร้อนได้นะครับต้องมาที่ร้านกาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่นะครับเอ้าสูตรแรกเลยนะฮะน้ำช่อดอกมะพร้าวเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับรสชาติหวานหอมนะครับดื่มแล้วสดชื่นคล้ายๆกับน้ำอ้อยนะครับแต่มันคือน้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับบวกกับน้ำกาแฟสดตัวนี้นะครับเป็นกาแฟสดอาราบิก้านะครับ อืมหอมสดชื่นนะฮะกาแฟสดนะครับ วิธีการชงก็ง่ายแสนง่ายนะครับนี่ฮะอ้าววางแก้วตรงนี้นะครับและนี่คือน้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไปนะฮะ ประมาณสัก ครึ่งแก้วนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำกาแฟสดลงไป นะครับค่อยๆเทลงไปนะครับอืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะปิดฝาโดมหน่อยเพื่อความสวยงาม เรียบร้อยนะครับอ่ะใส่หลอดลงไป ชงง่ายแสนง่ายนะครับนี่คือน้ำช่อดอกมะพร้าวกาแฟสดของช่อระดาคอฟฟี่นะครับถ้าอยากดื่มมาที่ร้านของเรานะครับอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลองสามนะครับอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีเลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดอยากจะทำเองก็อย่างเงี้ยง่ายครับง่ายมากเลยนะฮะและสูตรที่สองก็คือ กาแฟ น้ำส้มเออผสมรวมกันนะครับมันลงตัวครับ รสชาติอร่อยนะครับ วิธีการชงก็เหมือนเดิม นะครับเทน้ำส้มลงไป เลยครึ่งแก้วมานิดนึงนะครับประมาณนี้ แล้วก็ท็อปด้วยน้ำกาแฟสดอาราบิก้าแท้นะครับ แค่นี้เองนะครับปิดฝาลงไป ใส่หลอด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือเมนู น้ำส้มกาแฟสดของช่อระดาคอฟฟี่นะครับสองเมอ่าสองเมนูนี้นะครับดื่มแล้วสดชื่นคลายร้อนนะครับแต่ถ้า อยากทำเองที่บ้านก็ทำตามนี้เลยถ้าเกิดท่านมีเครื่องชงกาแฟสดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากทำเองอยากจะมานั่งที่บรรยากาศสบายๆแอร์เย็นๆมี Wi-Fi แล้วก็มีเมนูกาแฟอีกมากมายมีทั้งขนมโตเกียวนะขนมวอฟเฟิลฮ่องกงนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มอีกมากมายก็มาที่ร้านช่อดาคอฟฟี่หรือว่าช่อดาคอฟฟี่การ์เด้นนะครับอยู่ที่ คลองสามนะครับเส้นรังสิตนครนายกหน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจซีนารีนะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับท่านใดที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดหรือร้านชานมไข่มุกนะครับก็มาหาเราได้นะครับที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับที่นี่จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสดและก็ชานมไข่มุกและเครื่องดื่มอีกมากมายนะครับมาหาเรานะฮะ จบเลยนะครับเรามีอุปกรณ์ครบชุดแล้วก็พร้อมกับสอนด้วยนะครับพร้อมทั้งจำหน่ายเครื่องชงกาแฟสดเครื่องบดเมล็ดกาแฟสดวัตถุดิบวัตถุดิบต่างๆนะฮะ วัตถุดิบต่างๆด้วยนะครับเราจำหน่ายทั้งเมล็ดกาแฟสดชาเขียวชาแดงโกโก้นะครับชาอัญชันชามะลินะครับแล้วก็อีกมากมายนะครับพร้อมกับ กาแฟโบราณด้วยถ้าอยากจะเปิดร้านกาแฟโบราณมาหาเราเราจัดให้ครบเซตเลยนะฮะพร้อมกับรถเข็นด้วยนะครับหรืออยากสนใจอาจจะมาซื้อ kiosk กาแฟ เป็นรถ food truck ก็มีเครื่องชงกาแฟอย่างเดียวก็มีนะครับหรือจะมาเรียนสูตรชงกาแฟอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันยังไงก็โทรกันเข้ามาขอคำปรึกษากันก่อนก็ได้ เราเปิดร้านกาแฟสดตามงบประมาณของท่านนะครับท่านมีเงินเท่าไหร่บอกเรานะฮะเดี๋ยวแฟรนไชส์กาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่จัดให้นะครับวันนี้ผมพัดกำแพงเพชรหรือพัดช่อระดาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่ ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทอง ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทอง ไม่มีใครหมายปอง ดูดำดูดี ตอนมีเงินเพื่อนฝูงเต็มบ้าน เดี๋ยวนี้อันตรธานง้อยเหงาเต็มที เพื่อนกินนั่นมันหาง่าย แต่เพื่อนตายหาไม่ได้เลยนี่ ขอร่ำรวยเหมือนก่อนอีกสักที ขอร่ำรวยเหมือนก่อนอีกสักที ชีวิตคงสุขีมีเพื่อนฝูงอยู่รอบกาย มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปองดูดำดูดี เงินสะดุดอ้อยรักพุทธจนได้สุดชอกช้ำใจคนรักหายเสียนี้ก่อนนี้รักกันมากมากไม่ให้ลำบากรักกันดีดีพอเงินหดลดสัมพันธ์ไมตรีพอเงินหดลดสัมพันธ์ไมตรีน้อยใจเต็มทีไปกับเศรษฐีเงินถัง มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปองดูดำดูดี ยุคนี้เงินบาทมันลอยหัวใจเศร้าสร้อยทั่วกันน้องพี่ให้พวกเราขยันมากๆจะได้พ้นวิบากจากเศรษฐกิจไม่ดี ขอคนไทยร่วมใจสามัคคีขอคนไทยร่วมใจสามัคคีฝ่าวิกฤตวันนี้เพื่อลูกหลานสุขสบาย มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปองดูดำดูดี ยุคนี้เงินบาทมันลอยหัวใจเศร้าสร้อยทุกกันน้องพี่ให้พวกเราขยันมากๆจะได้พ้นวิบากจากเศรษฐกิจไม่ดี ขอคนไทยร่วมใจสามัคคีขอคนไทยร่วมใจสามัคคีฝ่าวิกฤตวันนี้เพื่อลูกหลานสุขสบาย มีเงินเขาเรียกว่าน้องมีทองเขาเรียกว่าพี่ถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองถ้าไม่มีทั้งเงินทั้งทองไม่มีใครหมายปอง ดูดำดูดี